ข่าวด่วนครับทุกคน น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่านสื่อดังระดับประเทศนะครับ
ฝากครับขอฝาก ตัวนี้ด้วยนะครับเพลงที่ปล่อยไปคือ ไปดวงจันทร์นึกวันดวงใจ แล้วก็เร็วนี้ครับก็จะมีเพลงโปรเจกต์คู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่หมอลำเราร้องไม่เป็น แต่น้องก็ร้องได้ ฮะ ให้น้องร้องไปเราก็ร้องของเรา ทางใครทางมัน31 มกรานี้ครับ หมอดูเลยนะ หมอดูหมอใจ เกี่ยวกับว่า พูดได้ไหม เกี่ยวกับว่าคือ เราเป็นหมอดูไงแล้วก็เหมือนกับว่าน้องอิงนะก็มาดูหมอแต่เราก็จะยัดเยียดตัวเราให้กลายเป็นแบบว่าเป็นคนอื่น ฮะ ก็อยากร้องแต่จำเนื้อไม่ได้ไง ต้องรอฟัง 31 นี้ ท่อนฮุกซะหน่อย
ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ไรอันนะครับได้ไปรับรางวัลที่สุดแห่งปี Thailand Top Vote 2024 ครับทุกคน วันนี้เรียกได้ว่าท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนก็ไม่พลาดแหละครับ ที่สื่อเนี่ยจะต้องไปจ่อไมค์สัมภาษณ์น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับเรียกได้ว่าไรอันครับทุกคนก็ได้พูดผ่านสื่อนะครับว่าวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ เตรียมปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ที่คู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน หมอดูหมอใจนั่นเองครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่ไรอันเนี่ยพูดกับพี่ๆสื่อนะครับว่าจะได้ร่วมงานกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สื่อกรี๊ดครับทุกคนวันนี้น่ารักแบบสุดๆครับ และไรอันครับทุกคนก็ได้เผยผ่านสื่อด้วยนะครับว่าผลงานเพลงใหม่เพลงนี้ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือได้ร้องในท่อนของหมอลำส่วนไรอันก็จะร้องเป็นท่อนของลูกทุ่งนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเพลงที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ และวันนี้ไรอันก็ขออุบไว้ก่อนนั่นเองครับทุกคนสำหรับผลงานเพลงใหม่นะทุกคนที่จะปล่อยในวันที่ 31 มกราคมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เพราะว่าวิวข่าวกระแสก็มีโอกาสได้เข้าไปฟังไรอันเนี่ยพูดเหมือนกันกับทุกคนว่า 31 นี้จะได้ ปล่อยเพลงแล้วนะสำหรับหมอดูหมอใจทางค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่หลายคนเนี่ยเฝ้ารอ แล้วก็รอคอยครับทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นเพลงซิงเกิลแรกครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ร่วม featuring กับรุ่นพี่นะครับทุกคนอย่างน้องไรอันกาดบัณฑิต ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นศิลปินนะครับนักร้องลูกทุ่งชายที่มาแรงที่สุดแล้วในตอนนี้เห็นไหมครับ น้องก็คว้ารางวัลไปหลายรางวัลเช่นเดียวกัน ถือว่าสมศักดิ์ศรีสุดๆครับทุกคนเป็นคู่หยุดโลกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือมีฐานแฟนคลับแน่น มากๆเวลาที่อิ่มข่าวกระแสทำข่าวกับทุกคนโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็แห่แชร์กันแบบรัวๆแหละครับแล้วก็น้องไรอันกาดบัณฑิตแฟนคลับเขาก็ไม่น้อยหน้าเลยครับในกลุ่มเนี่ยโอ้โหเห็นวิดีโอตัวเองที่แฟนคลับเขาเข้าไปแชร์แล้วภูมิใจแบบสุดๆก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากเอ็นดูยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ ไรอันได้รับที่สุดแห่งปีนะครับก็ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยดีใจแบบสุดๆก็สมศักดิ์ศรีเลยครับที่ได้มาร้องเพลงคู่กับขวัญใจมหาชนคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คว้ามาหลายรางวัลเหมือนกันสมศักดิ์ศรีกันมากๆแล้วก็เป็นคู่หยุดโลกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าปล่อยออกมาแล้วครับทุกคนเชื่อว่านะครับเพลงนี้เนี่ยจะตีตลาดอย่างแน่นอนครับทุกคนทั้งลูกทุ่งเองและหมอลำเองครับทุกคนคือทั้งคู่คือมีฐานแฟนคลับเนี่ยเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคลับแต่ทั้งคู่ก็คือน่ารักครับทุกคนน่ารักมากๆแฟนคลับทั้งคู่นะวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันกาดบัณฑิตด้วยกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยน้องไปรับรางวัลนะครับทุกคนนะเป็นรางวัลที่โอ้โหนะครับทุกคนยิ่งใหญ่มากๆวันนี้ นะครับโอ้โหปังมากๆครับวันนี้แฟนคลับน้องก็คือไปรับไปส่งกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้เขามีไลฟ์สดบรรยากาศด้วยเนาะทุกคนทาง Facebook YouTube ของModern Night TV นะครับดูช่อง 9 ด้วยใช่ไหมวันนี้ก็โอ้โหปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็เฝ้ารอแล้วก็รอคอยครับสำหรับผลงานของทั้งคู่นะครับเนาะไรอันเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์สื่อดีมากๆเลยนะน้องก็แบบว่าฝากผลงานของ FC แฟนคลับให้กับ FC แฟนคลับด้วยแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าน้อง คือ น้องไม่อยากจะเขาเรียกอุบไว้ก่อนก็เลยไม่ได้ร้องผ่านสื่อนั่นเองครับทุกคนนะน่ารักมากๆวันนี้ก็ตอบสื่อได้ดีมากๆเลยครับทุกคนในส่วนของเสน่ห์ของทั้งคู่อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเวลาที่น้องตอบสื่อนะครับน้องก็ตอบเป็นภาษาอีสานเลยนี่คือเสน่ห์คือคำว่าหมอลำกับลูกทุ่งเนาะทุกคนเสน่ห์ก็คือคล้ายๆกันใกล้เคียงกันอย่างไรอันเขาเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนภาคกลางเนาะแล้วเขาก็ตอบสื่อแบบได้น่ารักมากๆส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตอบสื่อเป็นภาษาอีสานนะครับน้องก็มีเอกลักษณ์ของน้องแล้วก็เห็นบอกว่าถ่ายทำ MV กันแล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า MV เพลงนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆเพราะเขาไม่ได้มีอะไรหลุดออกมาเลยต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนเพราะว่าทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดเขาเก็บเป็นความลับเยอะมากๆคือแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือลุคนั้นเลยหรือว่าอาจจะเป็นการ sync ในห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น MV ที่น้องต้องไปถ่ายแบบสวยๆแต่เราไม่ทราบแบบนี้ครับทุกคนคือไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยครับทุกคนเนาะแต่ว่าแค่ชื่อเพลงเนี่ยหลุดออกมาแล้วนั่นก็คือหมอดูหมอใจนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของทั้งคู่จริงๆนะครับก็ขอให้น้องทั้งคู่เนาะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะในเส้นทางของตัวเองนะครับทุกคนแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเฝ้ารอคอยเหลือเกินอย่างวันนี้เนาะพอน้องไรอันให้สื่อสัมภาษณ์แล้วเนี่ย แฟนคลับก็คือส่งมาให้พิมพ์อิ่มข่าวกระแสก็คือชมแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนวันนี้นะครับน่ารักมากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ดังๆปังๆเปรี้ยงๆนะครับสำหรับหมอดูหมอใจแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะมีวิดีโอที่ไปอยู่กับ ค่ายใหม่อ่ะซึ่งปกติน้องก็อยู่ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดใช่ไหมครับแล้วรอบนี้จะได้ไปอยู่บนหน้าจอของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับทุกคนเนาะตื่นเต้นแล้วก็วันที่ 31 นี้เชื่อว่าจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ FC แฟนคลับเยอะแยะมากมายแน่นอนครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็เอาเรื่องราวด่วนๆนะครับมาฝาก FC แฟนคลับนะครับทุกคนเนาะ ปังมากๆเลยนะครับเนาะเห็นไหมฮะเนี่ยในขณะที่อิ่มข่าวกระแสเนี่ยครับทุกคนกำลังอ่านข่าวอยู่นะครับแฟนๆก็คือส่งมาให้แบบโอ้โหได้ชมกันแบบรัวๆเลยนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจครับให้กับน้องๆทั้งคู่นะครับนะก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับทุกคนนะขอให้ปังๆเปรี้ยงๆแล้วก็วันนี้เนาะทุกคนก็มีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับที่เอามาฝาก FC แฟนคลับทุกคนนะทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้คือต้นคลิปเนาะขออนุญาตนำคลิปน้องไรอันมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนด้วยสัมภาษณ์นี้หน่อยนะครับทุกคนวันนี้ก็น่ารักมากจริงๆครับแล้วก็คือต้องบอกว่า Exclusive สุดๆนะเพราะว่าวันนี้เราได้จากเขาเรียกว่าอะไรอะจากเครดิตจากแฟนคลับน้องไรอันแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเลยที่ได้มีการส่งคลิปวิดีโอสัมภาษณ์สดๆเนี่ยมาให้อิ่มข่าวกระแสครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆขอบคุณแฟนคลับน้องไรอันขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ31 มกราคมนี้นะครับเตรียมเลยนะครับทุกคนสำหรับหมอดูหมอใจนะครับน่ารักมากไรอันกัดบัณฑิตนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งคู่แต่คลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ